ยินดีต้อนรับกลับสู่ Engine Empire วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวรายละเอียดของ Honda Amaze ปี 2026 ทั้งภายนอกและสมรรถนะรถซีดานคอมแพครุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่หมด ให้ความรู้สึกหรูหราและมีสไตล์มากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยเทคโนโลยีและเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Amaze 2026 มาในรูปลักษณ์ใหม่ที่ดุดันและสง่างาม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดทรงคมเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคมและมีพลัง กันชนหน้ามาพร้อมช่องรับอากาศและไฟตัดหมอกที่เพิ่มความสปอร์ต ตัวถังสีดำดูหรูหราเมื่อสะท้อนแสงแดด เผยให้เห็นเส้นโค้งที่ต่อเนื่องอย่างสวยงาม มือจับประตูและกระจกมองข้างตกแต่งด้วยโครเมียม ล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วลายเพชรช่วยเพิ่มความพรีเมียมและความทันสมัยให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ด้านสมรรถนะ Honda Amaze 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของ Honda ในด้านความนุ่มนวลและความเชื่อถือได้ เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร i-VTEC ให้กำลังประมาณ 90 แรงม้ามาพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองดีเหมาะสำหรับการขับในเมืองและการเดินทางไกล ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์อย่างราบรื่น พวงมาลัยเบาและแม่นยำช่วงล่างปรับจูนใหม่เพื่อซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ระบบเบรกให้ความมั่นใจและควบคุมได้ดีเยี่ยม พร้อมระบบกันเสียงที่ดีขึ้นช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับด้วยความเร็วสูง โดยรวมแล้ว Honda Amaze 2026 ในด้านภายนอกและสมรรถนะเป็นหนึ่งในซีดานคอมแพคที่คุ้มค่าที่สุดในปีนี้ ผสมผสานดีไซน์ที่สวยงามการขับขี่ที่มั่นใจและคุณภาพระดับพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ รอติดตามตอนต่อไปกับรีวิวภายในและราคาได้ที่ Engine Empire ภายในห้องโดยสารของ Honda Amaze ปี 2026 ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยมากกว่าที่เคย การออกแบบเน้นความเรียบง่ายแต่มีระดับ แผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มและแถบโครเมียมเพิ่มความพรีเมียม มาตรวัดดิจิทัลรุ่นใหม่ให้ข้อมูลชัดเจน จออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้การควบคุมที่สะดวกขึ้น เบาะหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงให้การรองรับที่ดีเยี่ยม สีภายในแบบทูโทนดำเบจให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและหรูหรา พร้อมไฟ ambient light เพิ่มบรรยากาศอบอุ่นยามค่ำคืนระบบกันเสียงปรับปรุงใหม่ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบยิ่งขึ้น เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล ในด้านราคา Honda Amaze 2026 ยังคงคุ้มค่าที่สุดในกลุ่มซีดานคอมแพค รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 13,000 ดอลลาร์มาพร้อมอุปกรณ์พื้นฐานครบถ้วนส่วนรุ่นท็อปที่มีระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT หน้าจอขนาดใหญ่และระบบความปลอดภัยขั้นสูงคาดว่าจะอยู่ที่ราว 18,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพ ความประหยัดน้ำมันและความสบายในการขับขี่รถรุ่นนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่เชื่อถือได้ หรูหราและราคาเข้าถึงได้อย่างแท้จริง